คาบเก่งโจรดูดิ โจรจับไม่ทันเลย ไปไหนคาบไปไหน เนี่ยคาบอีกแล้ว คาบทั้งวัน อืมนักคาบนะดูดิ คาบคาบไปไหน คาบทั้งวันดูดิ คาบอีกแล้วเอา เอาแทบจะไม่เป็นเต่าแล้ว คาบทุกอย่าง เอาเอาคาบแมวเลยนี่แมวมาแล้วเอา คาบแมวไหม ไม่คาบอีก โจรโจรโจรน่าดูเลย คาบทุกอย่าง ไปไหนไปไหน แทบจะไม่เป็นเต่าแล้ว